ทีนี้วิธีที่สองบ้างนะครับครูจะเอาเงื่อนไข จำนวนลูกมะนาวรวมเอามาตั้งตัวแปรบ้าง ที่สอง สองคนเก็บได้รวมกัน252ลูกครูก็สมมุติเลยให้ A เก็บได้ x ลูก เพราะฉะนั้น O ต้องเก็บที่เหลือได้ทั้งหมด สองคนรวมกัน252ลูก เอาจำนวนลูกมะนาวทั้งหมดตั้งลบส่วนที่ A เก็บได้ออกไปก็จะเป็นส่วนที่ O เก็บได้ อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ สับสนไหมลูก ส่วนที่ O เก็บได้เนี่ยเอามะนาวทั้งหมด ลบส่วนที่ A เก็บได้ออกไปก็จะกลายเป็นส่วนที่ O เก็บได้ เห็นนะ ทีนี้เอาไปแบ่งเป็นกองครับ A เขาแบ่งเป็นกองกองละ9ลูก A แบ่งเป็นกองกองละ9ลูกนั้นจำนวนกองที่ A เก็บจำนวนกอง ที่ A แบ่งได้ จำนวนกองของ A นะก็ต้องเอามะนาวที่เขาเก็บได้ไปหารด้วย กองละ9ลูก เนี่ยหารด้วย9ก็จะกลายเป็นจำนวนกองละ นะของ A จะได้ x ส่วน9 x หารด้วย9งงๆไหมเนี่ย อ่ะงั้นจำนวนกองของ O ก็ต้องเอาจำนวน มะนาวที่ O เก็บได้หารด้วย เขาแบ่งเป็นกองกองละ6ลูก O ก็แบ่งเป็นกองกองละ6ลูก ก็หารด้วย6แล้ว จำนวนกองของสองคนรวมกัน รับได้34กอง นั้นจำนวนกอง ของ A บวกจำนวนกองของ O จะเท่ากับ34กอง เห็นนะจำนวนกองของ A เราก็แทนที่ด้วย x ส่วน9 x ส่วน9ด้วยจำนวนกองของ O 252ลบ x ส่วน6เท่ากับ34เห็นนะครับมา จำนวนกองของ O นะครับ แก้สมการที่มันติดส่วน ลูกเอาตัวส่วนไปหาคอรนอ ตัวส่วนตอนนี้คือ9กับ6เอาตัวส่วนคือ9กับ6ไปหาคอรนอ ก็จะได้18เอา18คูณทั้งสมการเพื่อกำจัดตัวส่วนนะครับ เอา18เพิ่มเลยครับ ทำไปอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อกำจัดตัวส่วนให้หมดไป เทอมแรก x ส่วน9เดี๋ยวจะโดนคูณด้วย18เทอมที่2 252ลบ x ส่วน6เดี๋ยวจะโดนคูณด้วย18ฝั่งนี้ก็ต้องคูณ18ด้วยเช่นเดียวกัน เห็นนะ เห็นของเดิมก่อนให้ลูกเห็นนะครับ เอา18คูณนะครับ ตั้งใจนะตั้งใจนะตั้งใจนะ เนี่ยครับเอา18คูณ เทอมนี้ก็โดน18คูณ เทอมนี้ก็โดน18เข้าไปเพื่อเป็นกำจัดตัวส่วนนะครับ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจครับตั้งใจครับไม่มาเล่นกันตอนนี้นะ9ตัด18ได้2 6ไปตัด18ได้3โอเคดังนั้นวงเล็บแรกครับ ข้างในนี้ก็เลยกลายเป็น2คูณ x ก็เป็น 2x เห็นนะ อันนี้ครับ ก็จะกลายเป็น3ไปคูณกับ252ลบ x ซึ่ง3นั้นจะต้องคูณทั้ง252และคูณทั้งลบ x ด้วยเราจึงใส่เป็นวงเล็บเล็ก คุม252ลบ x ไว้ เดี๋ยวจะต้องคูณแจกแจงทีหนึ่ง แต่ที่ตรงนี้18คูณด้วย304 18คือ3คูณ6 34คูณ3ได้102 102คูณ6ก็612ตรงนี้พอจะตามทันไหมลูก มาต่อกัน เล็บแรกเนี่ยเราก็เปิดวงเล็บได้เลย แต่วงเล็บที่2ลูกต้องคูณแจกแจงข้างในให้เสร็จก่อน อันนี้เปิดวงเล็บออกมาแล้วนะ แต่วงเล็บที่2ลูกต้องคูณแจกแจงตรงนี้ให้เสร็จก่อน วงเล็บนี้ก็เลยยังไม่ได้เปิดออกมานะครับ3คูณ252ได้756 3ไปคูณลบ x ก็ลบ 3x ยังไม่ได้เปิดวงเล็บออกมานะครับ เท่ากับ612 คราวนี้เปิดวงเล็บครับ หลักการเปิดวงเล็บมีอยู่ว่า ถ้าหน้าวงเล็บ เป็นบวก ลูกสามารถเปิดวงเล็บออกได้เลย ถ้าหน้าวงเล็บเป็นบวก แต่ถ้าหน้าวงเล็บเป็นลบ ลูกต้องเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ข้างในให้เป็นจำนวนตรงข้ามให้หมด นะ เคยเรียนมาแล้วล่ะไม่ใช่ไม่เคยเรียน นะเวลาเปิดวงเล็บนะครับอ่ะตอนนี้หน้าวงเล็บเป็นบวกนะครับดังนั้นลูกเปิดวงเล็บออกไปได้เลยครับ พอเปิดวงเล็บออกไปเลย ลูกก็จะได้ 2x บวก756ลบ 3x เท่ากับ612ตัวเลขลูกย้ายฝั่งนู้น ตัวแปรที่เหลือฝั่งนี้ก็เลยเป็น 2x ลบ 3x เท่ากับ612ลบด้วย756ทั้งสองข้างคืออาการน้อยลบมากครับน้อยลบมากก็ต้องติดลบ ดังนั้นตรงนี้คือลบ 1x หรือว่าลบ x นั่นเองนะครับตัวเดียวกัน ลบ x กับลบ 1x ตัวเดียวกัน ตรงนี้ครับน้อยลบมากต้องติดลบถ้าเป็น756ลบด้วย612อย่างนี้ มันเหลือ144นะงั้นตรงนี้กลายเป็นน้อยลบมากก็เป็นติดลบ144ลบ x คือลบ144แสดงว่า x กับลบ x จะเป็นจำนวนตรงกันข้ามครับ นะ ลบ x คือลบ144แสดงว่า x จึงเท่ากับ144ครับ x ที่ตั้งไว้ คือ จำนวนที่ a เก็บได้ x โลก นะงั้น a เก็บได้เท่ากับ x โลก a เก็บ ได้เท่ากับ x โลก เท่ากับ144โลก O เก็บได้252ลบ x ก็252ลบด้วย144 108โลกอันนี้ก็ เป็น คำตอบ